ภาพความเสียหายศูนย์กลางแผ่นดินไหวในพม่าสะเทือนถึงไทย ภายหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อช่วงบ่าย ยี่สิบแปด มีนาคม หกสิบแปด ขนาด แปดจุดสอง ความลึก สิบ กิโลเมตร บริเวณประเทศเมียนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ได้รับความรู้สึกสั่นไหวบริเวณทั่วประเทศไทย รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพความเสียหายหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เมืองมันทะเล ใกล้กับศูนย์กลางแผ่นดินไหวตึกบ้านเรือน รวมถึงสะพานที่เชื่อมระหว่างภูมิภาคสกายกับอังวะถล่มได้รับความเสียหายอย่างหนัก เปิดตัวเลขผู้บาดเจ็บ เสียชีวิตเหตุอาคารย่านจตุจักรถล่มจากแผ่นดินไหว จากสถานการณ์เกิดแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมาส่งผลให้อาคารที่อยู่ระหว่างก่อสร้างบริเวณจตุจักรกรุงเทพถล่มลงมาคนงาน และผู้อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียงรีบวิ่งหนีกันทันที โดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สบชหนึ่งหกหกเก้า ได้อัปเดตสถานการณ์พร้อมแจ้งยอดผู้ได้รับบาดเจ็บและมีผู้เสียชีวิตโดยเผย รายงานจากศูนย์นเรนทรสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สบช อัปเดตสถานการณ์เวลา สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด น จากกรณีอาคารที่กำลังก่อสร้างบริเวณจตุจักรถล่มมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้าสิบ รายได้นำส่งโรงพยาบาลแล้วผู้เสียชีวิตหนึ่งราย และได้รับแจ้งจากหัวหน้าคนงานว่า ยังมีผู้ติดอยู่ในอาคารยังไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน แผ่นดินไหวเขย่าไทย ตึกสตงงบประมาณก่อสร้าง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านถล่ม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดมีจุดศูนย์กลางจากทางฝั่งเมียนมา แต่แรงสั่นสะเทือนรุนแรงจนรับรู้ได้ในหลายจังหวัดของประเทศไทยรวมถึงกรุงเทพ และปริมณฑลโดยเฉพาะอาคารสูงในเมืองหลวงที่มีแรงไหวชัดเจนทำให้ประชาชน และพนักงานจำนวนมากพากันอพยพหนีออกมาจากตัวอาคารเพื่อความปลอดภัย เหตุสลดเกิดขึ้นเมื่ออาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ สตง ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่บริเวณจตุจักรใกล้ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชร และสถานีกลางบางซื่อได้รับผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนเกิดการถล่ม อาคารดังกล่าวมีความสูง สามสิบ ชั้นตั้งอยู่บนที่ดินเกือบ สิบเอ็ด ไร่ใช้งบประมาณก่อสร้างกว่า สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท และเป็นหนึ่งในโครงการที่เข้าร่วมข้อตกลงคุณธรรม Integrity Pact เพื่อเป็นต้นแบบด้านความโปร่งใสในภาครัฐ ด่วน เกิดแผ่นดินไหวทั่วไทยระทึกตึกย่านบางซื่อถล่มยับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ตรวจพบแผ่นดินไหวความรุนแรง เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์ ความลึก สิบ กิโลเมตร จุดศูนย์กลางบริเวณเมืองมันดาเล ประเทศพม่า สามารถรับรู้ได้ทั่วกรุงเทพมหานคร และในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย ทั้งนี้มีรายงานว่าตึกที่กำลังก่อสร้างในย่านบางซื่อพังถล่มลงมามีคนงานติดอยู่ภายในเป็นจำนวนมากหากมีความคืบหน้าจะรีบรายงานต่อไป ย้อนคำทำนายหมอปลายเรื่องแผ่นดินไหวปี หกแปด แม่นจนขนลุกซู่ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมารายการคุยเล่นเน้นจริงถามหมอปลายว่าปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด จะมีเรื่องราวอะไรให้คนไทยตกใจมากน้อยขนาดไหนพวกเหตุอุทกภัยไฟไหม้ โดยหมอปลายบอกว่าเยอะกว่าปี หกเจ็ด เรื่องอุทกภัย ประเทศใกล้เคียงจะเจอสึนามิ ซึ่งเราจะเจอพวก after shock ด้วยมั่นใจให้เตรียมตัวพวกสัญญาณเตือนภัยวิธีการหนีเตรียมทุกอย่างให้พร้อม มันเกิดขึ้นจะได้ช่วยชีวิตคนได้บอกจังหวัดที่เกิดไม่ได้ แต่ว่าประเทศที่เกิดเป็นเกาะบินจากประเทศไทย ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเกิดขึ้นนี่คือครึ่งปีแรก อีกเรื่องคืออยู่ในช่วงครึ่งปีแรกเหมือนกันคือเรื่องของแผ่นดินไหวพม่า เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้พม่ากรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน เพราะว่าท่านให้เห็นมานานแล้วเราไม่กล้าพูดตรงอื่นเราเห็นขอบนี้จริงๆเห็นตั้งแต่ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาช่วงประมาณกลางของกลางปีเดือนที่สามเดือนที่สี่ประมาณนั้น แต่ขอให้ไม่เกิด